สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดโครงการปันน้ำใจให้การศึกษา มอบทุนการศึกษาแก่น้องๆผู้ด้อยโอกาส คนพิการ และบุตรของคนพิการ รวมถึงเยาวชนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ตามโครงการปันน้ำใจให้การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กผู้พิการ คนพิการ บุตรของคนพิการ รวมไปถึงเด็กและเยาวชนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่มีความจำเป็นในด้านการศึกษา จากกลุ่มคนพิการ และครอบครัวที่มีรายได้น้อย สร้างโอกาสสร้างอนาคต ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตในการพัฒนาตนเอง โดยได้มอบทุนการศึกษาจำนวน สามร้อยหกสิบแปด ทุน รวมเป็นเงิน สองล้านเก้าแสน บาทถ้วน ที่ศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทุน ส่วนผู้ขอรับทุนที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัด สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะโอนเงินทุนการศึกษาให้กับผู้ขอรับทุนต่อไป สำหรับพิธีมอบทุนดังกล่าวนี้ ได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโท ดรมนัสโนนุช ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณตุ้มทองมุสิกรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมพิธี โดยร้อยตำรวจโท ดรมนัสโนนุช กล่าวว่าการมอบทุนการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ เพราะถ้าเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ของประเทศได้รับการศึกษาที่ดี ก็จะสามารถพัฒนาตนเอง ดูแลครอบครัว มีอาชีพที่มั่นคง พร้อมกล่าวขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนด้านทุนการศึกษาด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่มอบทุนการศึกษามาจำนวนสองล้านเก้าแสนบาทนะครับมอบให้กับน้องๆทั่วประเทศจำนวนสี่ร้อยกว่าทุนนะครับลูกๆเยาวชนที่รักทุกท่านครับ การจะพัฒนาประเทศของเราให้เจริญก้าวไกลได้นั้นเราก็ต้องมาพัฒนาด้านการศึกษาของน้องๆทุกคน ให้ทุกคนช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพี่ๆที่อยู่ยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับให้กำลังใจน้องๆเพราะทุกคนเนี่ยผ่านการศึกษามาทุกทุกคนก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับเพื่อเพื่อตนเองและประเทศชาติของเราครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับน้องๆ ซึ่งเปรียบเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่กำลังจะเจริญเติบโตงอกงามขึ้นไป เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีประโยชน์ที่ดีในสังคมเนี่ยการศึกษาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยก่อสร้างฐานรากตรงนี้ขึ้นไปให้มั่นคงแข็งแรงที่สุด